สวัสดีครับวันนี้ผมบุตรครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบหกอ่ามกราสองห้าหกเจ็ดเนาะอ่าหกเจ็ดละ <laughs> จำวันผิด ก็วันนี้เป็นวันครูด้วยมั้งฮะ ก็วันนี้ผมก็จะมาเก็บ อ่าข้อมูลของครูก็คือทุเรียนที่เป็นครูให้เราก็คือทุเรียนที่ ไม่ได้แสงนะเพราะว่าอ่าผมจะเก็บข้อมูลว่าไม่ได้แสงเนี่ยมันออกดอกออกลูกได้ไหมอ่าตรงนั้นเพราะบางเพราะว่าอ่ามี การ คือยังไงคือคือเราอาจจะ มี สร้างความเข้าใจอยู่ว่าเฮ้ยทุเรียนมันต้องได้แสงทุกกิ่งทุกง่ามแสงต้องส่องถึงฮะทีนี้บางทีเนี่ยพระอาทิตย์มันอ้อมข้าวเนี่ยพระอาทิตย์อ่ะมันจะไม่ได้ตรงหัวเราสมมติว่าสมมติว่าขึ้นทางนี้เนี่ยผมขึ้นทางนี้ก็ไม่ได้ตกแบบคือมาตกนี้ได้เลยนะ มันก็จะอ้อมไปตกฝั่งนู้นนู่นฮะ แล้วซี่ของของอ่า ซีกเนี้ย มันจะไม่โดนแดดด้วยแล้วทุเรียนผมอ่ะมันจะอยู่กันแบบใกล้ๆอย่างนี้หมดเลยฮะเป็นเหมือนป่าแล้วที่ผมผมสังเกตว่าเฮ้ยปลูกทุเรียนแบบ เอ่อคิดได้แต่ว่าปลูกทุเรียนเน้นแบบเอ่อธรรมชาติเนี่ยเขาอยู่ได้แล้วก็มีดอกด้วยฮะ แล้วก็เขาสมบูรณ์ฝ่าไอ้ต้นที่ปลูกแบบเป็นระยะปกติ นี่ฮะแล้วก็มีการแตกยอดจากยอดแล้วกิ่งเนี้ยที่ผมอยากเก็บเป็นครูก็คือ เขาอย่างเงี้ยเขาก็ออกดอกได้เขาไม่ได้สังเคราะห์แสงนะกิ่งเนี้ยสังเคราะห์แสงนั้นคือไม่ค่อยได้รับแดดตรงๆเลยอ่ะคือรับแค่แสงแสงตอนตอนกลางวันอย่างเดียวเนี่ยเขาก็พอฮะ สามารถจะมีดอกแล้วก็เป็นกิ่งล่างด้วยเป็นกิ่งล่างที่ที่อยู่ข้างบนเนี่ย เนี่ยฮะอ่าเป็นกิ่งล่างลงมาฮะก็มีดอกได้หมด ฮะแล้วก็สภาพสภาพต้นก็อยู่ประมาณนี้เห็นไหม คือสภาพต้นสภาพโคนเนี่ยมันก็จะรกฮะ คือผมจะเน้นแล้วต่อไปเนี่ยถ้าเราไม่ทำแบบนี้โลกร้อนขึ้นเนาะ เราไม่ห่มหมดินเนี่ยคือมันจะทำให้ทุเรียนเราทำยากขึ้นไปทุกวันทุกวันและการใช้ ยาสารพัดทางใบเยอะอย่างที่ผมบอกว่าอย่าเอาเงินไปฝากไว้ตรงนี้ วันเนี้ยก็เห็นเห็นอยู่แล้วว่าเงินที่ฝากไว้ตรงเนี้ยปลดปล่อยลงไปหมดแล้ว อ่าเพราะฉะนั้นให้เอาเงินฝากไว้ในดินหมายถึงคือ ค่าธาตุอาหารให้ลงไปในดินสร้างสร้างธนาคารของเราสร้างดินสร้างที่อยู่สร้างจุลินทรีย์สร้างพื้นที่แล้วก็ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ถ้าอาหารเราเพียงพอ เห็นไหมผมไม่ต้องทำสารผมไม่ต้องพ่นยาฆ่าแมลงอันเนี้ยผมก็พูดเป็นตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยผมปฏิญาณตนแล้วไม่ซื้อยาฆ่าแมลงเข้าสวนนี่ฮะเป็นแนวทางที่ทุกคนที่น่าจะน่าจะคิดบ้างเฮ้ยผมทำมาเนี่ย ผมทำตั้งแต่ทุเรียนกระสุนตก จนกระทั่งใหญ่เริ่มมีดอกแล้วอ่าหมูซันคิงก็ได้เห็นไหมไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง จนกระทั่งเก็บเกี่ยวเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันแต่ทำไมผมไม่มีคือโรคแมลงผมไม่ไม่รบกวนตรงนั้นส่วนหนึ่งก็น่าจะคิดบ้างนะผมทำมากันขนาดนี้ <laughs> นี่ฮะเห็นไหมเนี่ยไม่ได้แสงเลยเนี่ยออกดอกได้เห็นไหมฮะ นี่ฮะแล้วดูกิ่งนี่เห็นไหม ดูบังนี่บังอย่างนี้เลย เห็นไหมฮะอันนี้หนามดำหูหนามดำงามโคตรยอดเยอะแทบหักแล้วดูโคนโคตรรกนะแล้วแบบเนี้ยทำไมมันออกดอกได้อ่าส่วนหนึ่งแล้วผมสังเกตว่าอาการดอกร่วงผมมีนะผมมีอยู่แค่แค่นี้ดอกร่วงนี่นี่ดอกร่วง สลัด เพราะอะไรกิ่งนี้ไม่สมบูรณ์ ปุ๊บนี่แล้วไม่ได้แสงไม่สมบูรณ์แล้วกิ่งอย่างนี้เลยเห็นไหมอ้าวกิ่งมันตายดิ <laughs> ไม่ใช่ไม่สมบูรณ์แล้วตายเลยแสดงว่าอาหารไม่พอใช่ไหม แค่สามช่อเขาเลี้ยงไม่ได้เขาจึงสลัด แต่ถ้ากิ่งเนี้ยอาหารพอ มันไม่สลัดแล้วลาผมบอกได้เลยนะชั่วโมงนี้ลาบ้านคุณเหลือมันจะขึ้นไปตากแดด ลามันอยู่ในดินผมพูดเต็มๆเลยเพราะผมทำมาทั้งชีวิต ผมไม่เคยใช้ยาลาเนี่ยผมไม่สนใจเรื่องลาเลยลามันมีในธรรมชาติแต่ความเป็นจริงลามันไม่อยู่ใน ตากแดดอากาศแห้งอย่างนี้หรอกครับมันอยู่ที่ เราอะเติมอาหารให้ไม่พอให้น้ำให้ไม่พอหรือ อากาศช่วงนั้นมันวิกฤตมันต้องการดึงอาหารเทคขึ้นไวแล้วมันน็อกมันเกิดการสลัดดอก มีหลายปัจจัยนะฮะตรงนี้ส่วนหนึ่งแต่ที่เห็นเห็นเนี่ยถ้าดอกสลัดเนี่ย อย่างเงี้ยกิ่งมันจะตายหรือว่าอาหารในกิ่งเนี้ยมันอาจจะน้อยแล้วเราดันไว้ดอกเยอะเกินไปฮะ ไว้ดอกเยอะในกิ่งที่เล็กนะตรงนั้นส่วนหนึ่ง แล้วอาหารมันดึงมาจากใบไม่ไม่ทันหรือเราไม่ได้แต่งอย่างนี้เราก็แต่งได้เพราะอย่างนี้เราไม่เอาเนี่ยเราก็แต่งได้เราออกได้ใช่ไหมครับ โอ้เสียดายไม่น่าออกเลยผมว่าจะไว้ <laughs> ว่าจะไว้ทุเรียนแฝดซะหน่อยลองดูอ่ะไม่เป็นไร <laughs> ฮะก็ทำให้เฉยนี่ฮะก็คืออยากเก็บตรงเนี้ยเป็นครูให้เพื่อนเห็นว่าต้นที่อยู่ระยะอย่างนี้ถ้ามีความสมบูรณ์นี่ออกมาทั้งเยาะทั้งทั้งทั้งปลายใบเลยนะ กิ่งชนกันแต่ทิ้งอ่ากิ่งชนกันทุเรียนเนี่ยเป็นธรรมชาติของต้นไม้ไม่ต้องทุเรียนแล้วต้นไม้เนี่ยเขาต้องทิ้งกิ่งอยู่แล้วอันไหนชนกันอันไหนเก่งเขาก็จะทิ้งกิ่งแล้วดูยอดนะฮะ โอ้โหมันแตกอย่างนี้เลยนะเห็นไหมฮะ ต้องโชว์หน่อยแล้วคือมันแตกทั้งหมดเลยโอ้โหมัน แตกงามพระรามแปดเลยนี่ฮะดู อ่า คืออันนี้ผมก็ พูดได้เต็มปากเต็มทุกอย่างเพราะผมทำเองแล้วมั่นใจทุกอย่างแล้วทำมากับมือค่าธาตุอาหารที่เติมให้เพียงพอเพราะทำไมผมพูดได้ผมทำอินทรีย์ ธาตุหลักผมไม่มีธาตุหลักผมน้อยเพราะผมก็เคยตรวจวิเคราะห์แล้ว เอ็น พี เค แทบไม่มีแต่ณวันนี้ผมเติมนิดเดียว เพราะธาตุรองผมเพียบพนักงานจุลินทรีย์ผมเป็นล้านๆตัว ผมก็โม้ได้เลยให้เห็นได้เลยว่าเนี่ยมันอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ อ่าแล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่ว่ามันจะขึ้นลูกขึ้นอะไรนะกิ่งที่ผมไม่ต้องแต่งกิ่งไหนที่ไม่ได้แสงกิ่งเขาก็แพ้ไปแห้งแห้งตายไปสองสามกิ่งแต่มันมีดอกมีลูกได้ แล้วตอนนี้ไม่เคยใช้ยาเคมีไม่เคยทำอะไรเลยก็ให้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็เติมตอนเนี้ยณวันเนี้ยเติมเคมีก็คือหมายถึง เอ็น พี เค ก็เป็นเคมีที่เป็นธรรมชาติที่เราที่เราต้องดึงมาใช้เนี่ยเขาก็ออกดอกได้เห็นไหมฮะ อ่านี่ทางกิ่ง ออกดอกแล้วกิ่งเนี้ยเนี่ยได้ได้ได้แสงตอนเช้าแค่นี้เองเห็นไหม อ่าเนี่ยก็ออกดอกได้ เห็นไหมฮะกิ่งนี้ก็ออกมาเริ่มเริ่มออกแล้ว แต่ตรงนู้นไม่ได้แสงเลยเห็นไหมไม่ได้แสงเลยเอ้ยไม่ไม่ได้แดดเลย แต่ต้นอ่ะมันมีความสมบูรณ์มันปรุงอาหารของมันเองอันเนี้ยเราไม่ต้องไปคิดแทนเราไม่ได้เป็นต้นไม้เราเป็นตัวเราเองแค่นั้นเองฮะ ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นให้ธรรมชาติเขาเขาแบบคิดของเขาเองแต่เราอ่ะดูแลธรรมชาติ อันเนี้ยผมพูดในแนวห้องกว้างผมไม่ได้พูดใช้ปุ๋ยใช้อะไรยังไงคุณอยากใช้อะไรใช้แต่ผมบอกแล้วว่าให้ดูแลธรรมชาติให้ธรรมชาติที่เขาอยู่ที่ต้นไม้อยู่คือรากรากระบบรากระบบดินเนี่ย ให้เขาอยู่กับธรรมชาติแล้วเติมอาหารให้เพียงพอเพราะเราทำเชิงพาณิชย์เราก็ต้องเติมตัวหลักบ้างแค่นั้นเอง ก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้ใช้ฮะถ้าอยากใช้ยาเคมีถามว่าจำเป็นไหมผมบอกเลยของผมไม่จำเป็นอ่าผมไม่จำเป็นต้องทำแต่ถ้าเพื่อนๆสวนใหญ่อยากใช้ใช้ ภาวะที่มันระบาดมันจะได้ไม่ณวันนี้มันจะได้ไม่ดื้อยามากเกินไป แล้วคุณก็ต้องใช้กันทุกวันพอมันดื้อปุ๊บอย่างเงี้ยเพี้ยไฟเข้าเนี่ยพ่นยังไงก็ยิ่งไม่อยู่ยิ่งพ่นยิ่งเกิดยิ่งพ่นยิ่งเกิดพ่นวันนี้ตายไปไปล้านตัว พรุ่งนี้เกิดใหม่สามล้านตัวเพราะมันต้องเอาชีวิตรอดเหมือนกันเพราะมันกลัวสูญพันธุ์จาก คือมันกลัววงจรของมันอะสูญพันธุ์ไปมันก็ต้องรีบผลิตขึ้นมาใหม่ เหมือนเราอะถ้าเราจะตายหมดโลกเราก็ต้องปั๊มลูกขึ้นมาใหม่ฮะตรงนั้นส่วนหนึ่งเพื่อที่จะให้เราดำรงสืบพันธุ์ต่อไปฮะ ผมก็เลยพูดซะยาวอีลึกกะไปเลยเอาประมาณนี้แล้วกันว่าต้นเนี้ยฮะเป็นครูกิ่งเนี้ยเป็นครูได้เลย ไม่ได้รับแสงเท่าที่ควรเนี่ยยังมีการทิ้งกิ่งเลยเห็นไหม แต่ต้นไม้อ่ะมันออกดอกได้ ทุเรียนมันออกดอกได้ฮะ เพราะว่าเราดูแลเติมอาหารแล้วก็เทขึ้นไป คือเติมอาหารในดินรักษาระบบนิเวศในดิน ผมผมอยากจะทำรังนกเศษมงเศษไม้อะไรใส่เลยอันนี้ แล้วไม่ต้องไปซีเรียสฮะอันนี้ใบมะขามนะเปรี้ยวๆแต่ไม่ต้องไปซีเรียสเดี๋ยวเขาก็มีจุลินทรีย์ของเขาอ่ะกลุ่มที่เขาต้องการตรงนี้เขาก็มีเขาก็มาย่อยมาสลายมาอะไรของเขาเองเราไม่รู้แต่เรามีพนักงานให้แต่เรา ขอทำบ้านให้เขาอยู่เย็นๆแล้วพวกมาลุงแมลงอ่ะเขาไม่ขึ้นไปกินข้างบนหรอกครับ เขาอยู่ข้างล่างเย็นๆนะเขาเดินในในดินถ้ามีกิ่งอ่ามีใบไม้เสร็จ คือมีหญ้ามีอะไรให้เขากินเนี่ยเขากินอยู่ข้างล่างดีกว่าเขาไม่ต้องไปบินตากแดดไปนั่งไปนั่งกินอ่าใบทุเรียนตากแดดอยู่บนบนอ่าบนต้นไม้หรอกครับ เขาอยู่เงี้ยเย็นสบายดีกว่าอาหารเขามีเนี่ยถ้าเราไม่ทำตรงนี้ให้เนี่ยเราไปพ่นยาฆ่าหญ้าแดงโล่ไปหมดเนี่ย มันก็ต้องขึ้นสิเพราะไม่มีอะไรให้กินใช่ไหม ไม่ต้องอะไรเราเราไปนั่งกินข้าวตากแดดอะคุณจะอยู่ไหมคุณก็ต้องเดินเข้าร่มเหมือนกันเอาว่าเป็นจริงนะฮะเพราะฉะนั้นพยายามทำให้ทุกคนคิดแล้วลดได้ลดใช้เฉพาะ ในความเป็นจริงไม่ว่าสวนใหญ่สวนเล็กเหมือนกันฮะสวนเป็นพันไร่ถ้าคุณยังทำอย่างนี้อนาคตก็จะไม่เหลือสวนฮะ ผมบอกได้เลยเพราะเพราะยามันอะไรมัน มันมันขึ้นไปเรื่อยแล้วแมลงโรคมันมันระบาดขึ้นไปเรื่อยๆนะผลผลิตมันจะไม่คุ้มทุนผมบอกได้เลย เพราะต้นทุนสูงแล้วคู่แข่งเราเยอะมากถ้าเราไม่ เปลี่ยนตัวเองไม่เปลี่ยนพฤติกรรมหรือไม่ไม่ค่อยๆศึกษาแนวทางให้อยู่รอดได้โดยการลดหลายๆอย่างลงมาแล้วเพิ่ม ก็คือเพิ่มตรงเนี้ยเพิ่มข้างล่างเพิ่มจุลินทรีย์เพิ่มความสมบูรณ์ในดินให้มันมากขึ้นโดยที่เราเราสามารถจะทำได้ เลี้ยงหญ้าเลี้ยงอะไรไปก่อนเลยสวนใหญ่ก็เลี้ยงได้ตัดเฉพาะร่องเดินก็พอมันจะรกหน่อยไม่สวย แต่ว่าการทำงานอ่ะเดี๋ยวมันจะลดลดลดน้อยลงไปเองอันเนี้ยผมพยายามเอ่อสื่อสารในแนวทางที่เฮ้ยมันคือผมอะทำทุกอย่างแล้วพูดได้มีใครกล้ามาทำกับผมบ้างล่ะไม่ไปพ่นยาเลยเนี่ยเอาไหมล่ะแค่นั้นเองสวนใหญ่สวนเล็กแค่ไหนก็ก็ไม่มีหรอกมีแต่แนะนำแต่ยากันทั้งนั้นผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันฮะ ทั้งๆที่ผมทำแล้วเนี่ยมันได้แค่นั้นเองฮะ มันมันก็อยู่ที่เพื่อนๆแค่นั้นเองฮะ อ่ะก็ลองดูนะผมก็ปีนี้ผมก็ใส่เต็มที่แหละเพราะผมคิดว่าผมน่าจะโอเคกับระบบที่ผมคิดว่ามันมีแค่นี้แหละเติมธาตุอาหารให้เพียงพอก็อย่างที่ที่บอก มีที่อยู่มีอาหารมีคนงานจบแล้วทุกอย่างมันก็ขึ้นไป ที่เขาต้องการอยู่เขาต้องการใช้อยู่แล้วนะ ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ